แต่ถ้าไหนมันเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคาหรือเป็นพระเก๊ติดมาเนี่ยต้องมีเยอะๆเนี่ยผมจะเหมาและได้ราคาขึ้นมาอาจจะหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยผมก็เหมาให้นะครับคือแต่ต้องเยอะๆจริงๆนะแต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยก็จะมาประเมินเคาะราคากันเป็นองค์ไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเดือนแห่งความรักนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับ มาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับ มาอธิบายในการเรื่องรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับ ใครมีพระอยากจะปล่อยนะผมยินดีรับเช่านะครับ ตั้งแต่หลัก10ยันหลักล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคานะครับ หรือเป็นพระเก๊นี้จำนวนพวกนี้คือต้องมีหลายๆร้อยหลายๆพันองค์นะครับ รวมๆมาผมถึงจะตีราคาเหมาให้ได้ ไม่รู้ใครเช่ายังไงแต่ไม่รู้แต่ถ้ามีแบบนี้ผมเหมาให้ได้นะครับ แต่ถ้ามีพระหลักนะครับที่มีราคามากกว่า300 บาทขึ้นไปเนี่ยผมจะมานั่งคัดและประเมินราคาให้นะครับ สมมุติว่าองค์นี้300 400 500 700 พันหมื่น 20,000อะไรเงี้ยผมก็จะเช่าเป็นองค์ๆไปนะครับ แต่ถ้าไหนมันเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคาหรือเป็นพระเก๊ติดมาเนี่ยต้องมีเยอะๆเนี่ยผมจะเหมาและได้ราคาขึ้นมาอาจจะหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยผมก็เหมาให้นะครับ คือแต่ต้องเยอะๆจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยก็จะมาประเมินเคาะราคากันเป็นองค์ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตีเหมาอย่างเดียว คือผมจะเช่าให้2ประเภทนะครับ ใครที่เคยขายพระกับผมเนี่ยจะรู้ดีนะพี่ว่าผมเช่าพระแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ส่งรูปมาหาผมพี่ คือใครเห็นวิดีโอนี้นะครับ จะขึ้นทางเพจ YouTube TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งรูปมานะครับ ช่องทางนะครับ เพจพระบ้านทั่วไทยนะพี่ ทักข้อความเพจมาได้เลย หรือ add ไลน์ส่วนตัวผมมานะครับ เป็นไลน์ at sign นะครับ @aot3865 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะพี่ 0983955890 นะครับผมยินดีรับเช่าทุกแบบทุกสไตล์นะพี่ คือส่งรูปมาผมดูแล้วเนี่ยว่าได้เสียก็เป็นแสนเนี่ยพี่อยู่เหนือใต้ออกตกผมยินดีขับรถไปถึงหาพี่ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับ คือแต่ต้องดูหน้าพระก่อนว่าได้เสียกันหลักแสนบาทขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระย่อยพระอะไรก็แล้วแต่ยิ่งงานเหมายกบ้านเนี่ยผมยินดีครับ ยินดีมากอยากจะไปแบบเหมายกบ้านให้พี่เลยแบบว่ามาประเมินราคาให้พี่ถึงบ้านหน่อยได้ไหมแต่ผมต้องดูหน้าพระก่อนนะ คือผมจะไม่ไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ผมขอดูหน้าพระเป็นหลักก่อนนะ ถ้าดูแล้วได้เสียเนี่ยผมไปแน่นอน ใครที่เคยเห็นผมไปแล้วนะครับ ผมจะมีคลิปบอกนะ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่เหนือใต้ออกตกผมไปมาหมดแล้วนะครับ คือผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอน แล้วก็เคาะราคาจบให้เลย เรื่องขนของขนพระอะไรจะเยอะแค่ไหนผมมีรถไปขนให้นะครับ ไม่ต้องห่วง คือพี่รับตังค์แล้วก็ใช้ได้เลยสบายใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาประกันอะไรผมนะครับ ผมซื้อแล้วคือจบนะครับผม ใครที่อยากจะส่งพระมาขายผมนะครับ คือผมจะบอกก่อนว่าหน้าพระประมาณนี้ผมแนะนำนะครับ พี่ส่งพระมาหาผมดีกว่านะครับ ก็คือผมจะให้พี่รวบรวมพระทั้งหมดที่มีนะครับ ส่งใส่ลังนะ ถ้าลังเดียวไม่พอก็ส่งมาหลายๆลังนะพี่ พอพระมาถึงผมแล้วเนี่ย ผมก็จะมานั่งแกะกล่องนะครับ แล้วก็คัด ก็จะเห็นอยู่ว่าผมแกะกล่องอะไรประมาณไหน แล้วประเมินราคายังไง แล้วก็โทรไปแจ้งนะครับ พี่สมมุติว่ากล่องนี้ซื้อได้อยู่ประมาณ 30,000นะครับ อันนี้ผมคัดให้ซื้อได้ประมาณ 25,000 แล้วก็มีย่อยๆผมเหมาได้ประมาณ 5,000 เนี่ยคือส่งมาไม่จำเป็นที่ต้องขายนะครับคือราคาถ้าไม่จบผมก็ส่งกลับให้นะครับอยู่ที่ว่าราคาจบไม่จบนี่อยู่ที่ว่าพี่กับผมจะเสนอราคาให้ถ้าพี่บอกว่ายังไม่โอเคขอเพิ่มอีกนิดถ้าผมซื้อได้ผมซื้อถ้าผมซื้อไม่ได้ผมก็ส่งกลับนะครับผมอธิบายให้ฟังทุกระเบียบนิ้วเลยนะพี่เราจะไม่มานั่งหลอกกันนะครับแล้วก็ผมก็จะนั่งคัดพระที่พอมีราคาที่พอได้ซื้อขายและเจอบ่อยๆตามบ้านเนี่ยมาแบบว่ายกตัวอย่าง20รายการให้ฟังอีกทีหนึ่งเราก็ซื้อพระจากบ้านนี้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยหรือบ้านไหนว่าเราเจอเยอะหลวงพ่อนี้หลวงพ่อนี้ผมก็จะคัดขึ้นมาแล้วก็มาบอกพวกพี่ให้แบบรู้ราคากันอีกทีหนึ่งก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาสรุปง่ายๆนะคือใครอยากจะมาหาผมนะร้านผมนะตั้งอยู่หมู่บ้านอิตินี่พาร์ค5นะครับเส้น332แยก J อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับพี่ปักหมุดมาเลยนะครับหมู่บ้านอิตินี่พาร์ค5นะครับผมติดกับปั๊มปตทใหม่นะครับผมก็ร้านผมเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนวันไหนถ้าผมไม่อยู่ผมเช่าพระนอกพื้นที่เนี่ยผมก็จะโพสต์หน้าเพจบอกไว้นะครับก็กดติดตามเพจผมไว้นะครับพระบ้านทั่วไทยก็จะเห็นการเคลื่อนไหวว่าวันนี้ผมไปซื้อพระที่ไหนเผื่อผ่านบ้านพี่แล้วแบบว่าพี่ไม่สะดวกส่งพระมาแล้วพระอาจจะไม่ได้เสียกันเป็นหลายๆแสนบาทแล้วโทรหาผมเลยผมจะลงเบอร์โทรไว้ว่าเวลาผมไปไหนผมจะบอกอยู่ว่าให้โทรเข้ามาไม่ต้องทักมาพอดีผมขับรถเงี้ยผมไม่ได้ดูไงผมขับรถเองนะครับก็คือโทรเข้ามาเลยว่าน้องพี่อยู่จังหวัดนี้น้องผ่านมาพอดีแวะดูหน่อยได้ไหมผมขอดูหน้าพระนิดนึงอ่ะดูแล้วได้เสียสักหลายหลายหมื่นบาทอ่ะผมแวะเข้าไปหาก็คือพี่กดติดตามเพจผมไว้นะครับก็เพจพระบ้านทั่วไทยนะครับพี่กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม แล้ว14 กุมภาพันธ์นี้นะครับใครอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนนะครับไม่มีตังค์พระที่บ้านช่วยพี่ได้นะเอาพระมาขายนะเอาเงินไปเซอร์ไพรส์แฟนพาแฟนไปกินข้าวซื้อของให้แฟนอะไรเงี้ยครับอาจจะได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะพี่พระที่บ้านของพี่นะช่วยพี่ได้นะครับลองดูนะค้นหาดูพี่อาจจะรวยเป็นเศรษฐีอาจจะซื้อที่ปลดหนี้ได้เลยนะถ้าพระที่บ้านพี่มีดีๆและมีราคานะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอประมาณพี่มาบอกว่าผมยังรับเช่าพระในทุกๆวันเหมือนเดิมเปิดร้านทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ 0983955890 นะครับ ID Line @AOT3865 นะครับเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับ YouTube ผมนะครับโอ๊ตสัตหีบ FC นะครับ TikTok นะครับพระบ้านทั่วไทย FC นะครับผมเปิดร้านเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกๆวันนะครับก็ใครมีพระยินดีรับเช่าเสมอนะครับฝากผมไว้ในอ้อมกอดพี่ๆทุกท่านนะครับทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักนะครับผมสวัสดีครับ